YouKnow รู้ไว้ก็ใช่ว่า
พลิกประวัติศาสตร์ เปิดโฉมหน้าที่แท้จริงของจักรพรรดิโรมัน ตอนที่สาม หากพูดถึงอารยธรรมโบราณที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนับพันปี แน่นอนว่าจักรวรรดิโรมันเองก็เป็นหนึ่งในอารยธรรมที่ใหญ่ของโลก เป็นต้นกำเนิดของวัฒนธรรมหลายๆอย่าง และสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน แน่นอนว่าในจักรวรรดิโรมันที่มีความยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ก็ต้องมีนักปกครองยิ่งใหญ่เช่นกัน เรามักจะเห็นจักรพรรดิโรมันผ่านตามาบ้างแล้ว ตามรูปปั้นในพิพิธภัณฑ์ศิลปะ แต่เมื่อมองดูรูปปั้นเหล่านั้น คุณเคยสงสัยไหมว่า จริงๆ แล้วโฉมหน้าที่แท้จริงของจักรพรรดิโรมันนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร และด้วยพัฒนาการของเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดด ทำให้ศิลปินชาวสวิตเซอร์แลนด์ สามารถค้นหาโฉมหน้าของจักรพรรดิโรมัน ด้วยการใช้โปรแกรม เอ ไอ และ Photoshop เข้ามาช่วย อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าโฉมหน้าของจักรพรรดิโรมันทั้ง ยี่สิบ คนนั้น หน้าตาเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลย จักรพรรดิควินทิรุส จักรพรรดิกงสตันติอุสโคลุส จักรพรรดิจูเลียน จักรพรรดิดิวาเลนติเนียน จักรพรรดิแมกนัสแม็กซิมัส จักรพรรดิคาราคัลลา จักรพรรดิแกตา จักรพรรดิกอร์ดิอานุสที่หนึ่ง จักรพรรดิภูพิเอนัส จักรพรรดิเดซิอัส จักรพรรดิแตโบดิอานุสกันนุส จักรพรรดิกัลลิเอนุส จักรพรรดิซาโลนิอุส จักรพรรดิฟอเรียอุส จักรพรรดิโปรบุส จักรพรรดิแม็กเซนเทียส จักรพรรดิคอนสแตนต์ที่หนึ่ง จักรพรรดิแวเลียน จักรพรรดิวาเลนติเนียนที่สาม จักรพรรดิอาดูแมนิอานุส
ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจกับเราโดยกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างได้เลยค่ะ